อ้าวเปิดน้ำบ่
เปิดเลย
ดูครับ6 นิ้วครับ
6 นิ้ว6 นิ้ว
อันนี้เรากำลังทดลอง
6 นิ้วให้ดู
ท่อ6 นิ้วอยู่ครับ ใช้กับมอเตอร์
ไม่ต้องบอก
มหัศจรรย์ครับ
ผมพ่อเลย เป็นพ่อกันแล้ว
อันนี้เกือบเต็มท่อครับ
แนวทันครับ
อันนี้ท่อ 6นิ้วครับ
แนวทัน
ดูความชันครับ
ลดลงไปกี่เมตร
ปรารถนาดีโดยช่างป๊อป ครับ
ใช้แผงทั้งหมด4แผงครับอนุกรม อันนี้แค่ทดลองเฉยๆครับ
มันใช้มอเตอร์แล้ว